ดวงรายวันจากหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับมีไพ่ให้เพื่อนๆเลือก4ใบเพื่อนๆเลือกมา1ใบครับแล้วผมจะทำนายให้ฟังว่าดวงวันนี้ของเพื่อนๆนั้นจะเป็นอย่างไรให้เวลา5วินาทีในการเลือกครับเชิญเลือกครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่1นะครับวันนี้ได้ไพ่1ถ้วยนะครับพระพิฆเนศกำลังมีความสุขเลยนะครับไพ่1ถ้วยไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับความรักความรู้สึกนะครับเป็นความหมายที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ใบนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับคนต่างๆเช่นเจอ connection ใหม่เจอกัลยาณมิตรที่ดีบางท่านอาจได้เกี่ยวข้องกับการมั่นหมายการแต่งงานหรือว่าการขึ้นบ้านใหม่การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งดีๆต่างๆนะครับหรือว่าเป็นวันที่คุณมีความสุขกับการกินของชอบกินของอร่อยนะครับบางท่านอาจจะเลือกวันที่ได้คอนโดที่ถูกใจย้ายบ้านย้ายคอนโดในวันนี้หรือว่าได้ตกแต่งคอนโดอะไรใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะครับวันนี้สีที่เป็นมงคลของคุณคือสีชมพูสีเหลืองสีทองจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณครับถ้าเป็นเรื่องของการงานงานที่เกี่ยวข้องกับอาหารงานที่เกี่ยวข้องกับ artist งานที่ทำแบบอาหารแบบ artist งานที่อาหารแบบกินง่ายๆกินเล่นๆอย่างเงี้ยนะงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์งานฝีมืองานสร้างแรงบันดาลใจจะได้รับคำชื่นชมและยอมรับจากคนรอบข้างสังคมหรือว่าลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้ได้ไพ่7เหรียญไพ่ดีเหมือนกันครับวันนี้เป็นวันที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับเหมือนกำลังค่อยๆทั้งสะสางสิ่งในอดีตและสร้างสิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกัน คุณอาจจะกำลังจัดสรรเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการลงทุนการเงินใหม่ๆหรือว่าพยายามที่จะทุ่มเทลงทุนศึกษาเรียนรู้การหาเงินด้วยวิธีการใหม่ๆของคุณอยู่นะครับเป็นช่วงที่คุณค่อยๆเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อ ในอดีตของคุณด้วยก็ได้นะครับหรือว่าต่อให้มีความสำเร็จอะไรเข้ามานะคุณก็ยังรู้สึกว่ายังไม่พอใจมันเต็มร้อยเท่าไหร่คุณจะรู้อยู่ลึกๆว่าเอ๊ะมันยังไม่สมบูรณ์แบบ 100% แต่เชื่อเลยครับว่าขอให้คุณดีใจหรือว่ายินดีกับมันไว้เพราะนี่คือผลจากการทุ่มลงทุนลงแรงของคุณในอดีตนะครับวันนี้เรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเรียนจะอยู่ในช่วงที่คุณผ่อนคลายได้เพียงแค่อาจจะต้องอดทนคอยดูแลอยู่ห่างๆสักนิดนึงนะครับก็จะมีข่าวดีเข้ามาหรือว่า ได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับส่วนเรื่องของการเงินนั้น ไม่ได้มีมากแต่ก็ไม่ได้ติดขัดคนที่เป็นเจ้าหนี้อาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดในการทวงนะครับส่วนคนที่เป็นลูกหนี้ในวันนี้นะวันนี้คุณอาจจะถูกจับตาหรือว่าถูกเจ้าหนี้เนี่ยมาดักมาเฝ้ามารอทวงถามนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่ 3 วันนี้ได้ไพ่พระขันธกุมารนะได้ไพ่เด็กถือดาบวันนี้หลายๆอย่างเร่งเร้าเร่งร้อนกระตุ้นความเป็นนักสู้ของคุณนะครับระวังความหัวร้อนได้ง่ายใจร้อนได้ง่ายในวันนี้การงานอาจถูกเร่งรีบหรือว่าถูกให้แก้ไขอย่างด่วนระวังเกิดศัตรูหรือว่ามีคู่แข่งเข้ามาขัดผลประโยชน์เพราะความมั่นใจในตัวเองจนเกินไปวันนี้หากมีปัญหาเหมือนจะไม่มีใครมาช่วยมาสนใจคุณต้องแก้ต้องลุยเองคนเดียวนะครับด้วยความสามารถและประสบการณ์ที่มีบางคนนะอาจถูกเจ้านายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยใช้ให้ไปแก้ปัญหาเฉพาะกิจก็ได้ถ้าคุณใจเย็นลงจะเอาชนะอุปสรรคได้ในที่สุดนะครับวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังไม่ค่อยให้โชคเท่าไหร่ให้แต่ปัญหานะครับ ขอให้รอคอยจังหวะใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอให้ถือคติทำดีให้ถึงที่สุดไปก่อนแม้จะเป็นผู้ปิดทองหลังพระก็ตามนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ใบที่4วันนี้ได้ไพ่4เหรียญนะครับ4เหรียญวันนี้คุณรู้สึกอยากจะอยู่แต่ในโลกส่วนตัวอยากจะเก็บตัวเงียบๆมีความเบื่อสังคมหรือแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากอยู่คนเดียวจนคนรอบข้างงงว่าคุณเป็นอะไรนะครับหรือว่าเอ๊ะหรือว่าวันนี้คุณหายไปไหนนะครับส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการเบื่อเรื่องของการเงินที่มันติดติดขัดขัดจะดีก็ดีไม่สุดทำอะไรก็ไม่สะดวกใจต้องคอยระแวงเรื่องของอนาคตนะครับระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินวันนี้อาจจะรู้สึกว่างกขึ้นนะแต่วันนี้ถ้ามองในแง่มุมดีๆก็คืออาจจะเป็นวันที่คุณลุกขึ้นมาทำบัญชีทำรายรับรายจ่ายคุณจะพบเลยว่ารูรั่วในกระเป๋าของสตางค์ของคุณเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับและยังเป็นวันที่คุณควรจะชะลอเรื่องของการลงทุนไปก่อนนะครับงานที่ดีเนี่ยคืองานด้านที่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบงานที่ค่อนข้างจะโบราณนิดๆงานที่ออกแบบมีแบบแผนที่ชัดเจนงานการเงินการงานการธนาคารอะไรพวกนี้ดีนะครับหรือว่างานที่มันมีกรอบเวลาอะไรที่มันชัดเจนหรือว่ามีกฎระเบียบอะไรที่มันจะชัดเจนมีแพทเทิร์นงานอ่ะมันจะดีนะครับอ่ะนี่คือดวงทั้งหมดในวันนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ทั้ง4ใบนะครับถ้าใครอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวนะครับรบกวนติดต่อมาที่ Facebook Fanpage หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ